ชีวิตปัจจุบันเกด ธิญาดา อดีตนางเอกละครพื้นบ้าน เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่หายหน้าหายตาไปจากวงการช่วงหนึ่งสำหรับสาวเกด ธิญาดา นางเอกสาวสวยที่โด่งดังจากละครพื้นบ้านเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ขาวน้ำค้าง จอมใจเจ้าป่า ใส่น้ำลูกผู้ชาย ซึ่งแต่ละเรื่องที่สาวเกดได้ร่วมแสดงเจ้าตัวก็ถ่ายทอดตัวละครออกมาได้ดีมากๆ แต่หลังจากที่เธอได้มีชื่อเสียงอยู่ในวงการช่วงหนึ่ง เกดก็ได้หายหน้าหายตาออกไปจากวงการไปทำธุรกิจอยู่พักใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอยังได้เผยว่าทำทัวร์ศัลยกรรมที่เกาหลี ทัวร์เที่ยวปกติก็มี ทำประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว และอีกอย่างคือขายหินมงคลกับเพื่อนใน ไอ จี เมื่อก่อนตอนบูมบูมก็โอเค แต่พอช่วงนี้คนเยอะที่ไม่ใช่หินแท้ก็เยอะ คนก็จะรู้สึกว่าทำไมหินแพง ก็หินเหมือนกันไม่ใช่หรอ แต่จริงๆแล้วจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะเราคลุกคลีอยู่กับหินมาตลอด จะรู้ดีที่สุด กระแสตอบรับตอนนี้ก็ลดลงเพราะคนหาซื้อได้ง่าย นอกจากธุรกิจของสาวเกดแล้ว ความสวยของเธอก็ยังเป๊ะปังไม่เปลี่ยน ปัจจุบันเกดก็มีอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว โดยเธอมักจะออกมาอัปเดตภาพความเคลื่อนไหวของเธอ ผ่านทาง อินสตาแกรม ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่ตลอด และยังรับละครเป็นช่วงๆ พร้อมทั้งก่อนหน้านี้เธอยังหวนกลับมาเล่นละครอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานในเรื่องเลือดกากีทางช่องแปด